สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะครับวันนี้ก็ เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับที่ เรามาพักผ่อนกัน ริมทะเล ใกล้สะพานวัดจิตภาวันนะครับ ก็ไม่รู้ตรงนี้เขาเรียกอะไรเหมือนกันเนาะ เออแต่ว่าบรรยากาศดีนะครับคนน้อยอยู่นะ เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เห็นไหมนู่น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 เห็นไหมเล็กๆตรงนู้นนะเป็น อ่าโบสถ์กลางน้ำของวัดจิตภาวันนะครับผมนะ ตอนนี้ก็บรรยากาศ รอบๆนะครับ อากาศตอนนี้ก็ดีอยู่นะครับทุกคนนะเออ ไม่รู้จะชิลไปไหนนะ เออ เหมือนมันว่างจัดนะครับก็เลย